สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะวิกกี้จะมาทำอาหารเย็นอีกนะคะ ก็จะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ เพราะว่าเข้าไปดูของครัวคุณสมบูรณ์ and Family นะคะ เป็นการทำสลัดนะคะ แต่ว่าของวิกกี้ขอจะเรียกเป็นสลัดรวมๆแล้วกันเนาะเพราะว่าก็ใส่อะไรมั่วๆไปหลายๆอย่างนะคะ ก็คือทำให้ทานได้ในตอนเย็นๆสบายท้องดีนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันนะคะทุกคน ค่ะส่วนผสมนะคะ ไม่วุ่นวายเลยค่ะ ผักสลัดนะคะ เลือกเอาผักสลัดที่เราชอบนะคะ แบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็มีพาสต้านะคะ มีไก่นะคะ ไก่อันนี้วิกกี้หมักเองนะคะ เอาน่องสะโพกหมักนะคะ ก็หมักน้ำมันหอยซอสซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลพริกเกลือพริกไทยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไปเข้าหม้อลมร้อนนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงก็คือเป็นน้ำสลัดปกตินะคะ แล้วก็จะมีถั่วนิดหน่อยนะคะ ให้ได้ไฟเบอร์นิดหน่อย แล้วก็มีแครนเบอรี่ทำให้สดชื่นนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ทุกคน เริ่มเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่ผักนะคะ ผักสลัดลงไปเลยนะคะ วิกกี้นี่คือทำง่ายๆนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปให้หมดเลยค่ะ ไก่นะคะ พาสต้านะคะ เอาที่ทุกคนชอบนะคะ แล้วก็ใส่น้ำสลัดเลยนะคะ ชอบแบบไหนน้ำสลัดแบบไหนใส่ได้เลยนะคะ วิกกี้ก็ชอบน้ำสลัดเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคนกันนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยววิกกี้ขอเพิ่มน้ำสลัดตัวนี้อีกหน่อยนะคะ อันนี้จะผสมซอสศรีราชาลงไปด้วยนะคะ จะทำให้เผ็ดๆแล้วก็มีรสชาตินิดนึงเนาะ แล้วก็ขอเติมมาโยนิดนึง เข้มข้นนะคะ บอกเลยว่าเข้มข้นนะคะ ทำตามสูตรเราเราชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นก็ได้ค่ะ นี่นะคะทุกคนคะดูนะคะ เต็มๆค่ะ เครื่องเคียงแบบแน่นๆนะคะ ขอใช้มือนะคะ ทุกคนคะทำทานเองที่บ้านนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ทานเย็นๆก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะวิกกี้ขออนุญาตคนก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คนให้เข้าที่แล้วนะคะ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ น้ำสลัดเข้มข้นมากเลยนะคะ มีรสเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ นิดนึงนะคะทำให้สดชื่นนะคะ เวลาทานไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาจัดจานกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ มาจัดจานกันเลยนะคะ ตักเลย ที่จริงอะวิกกี้จะใส่ไข่ด้วย แต่ว่า ลืมค่ะทุกคนค่ะ และใส่ถั่ว ใส่ถั่วกันแบบจุกๆเลย แคนเบอรี่นะคะทุกคนค่ะ แคนเบอรี่ทานเยอะๆผิวสวย นี่ค่ะ อาหารเย็นของเรานะคะ เย็นนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ พร้อมทานแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทานกันเลย วิกกี้ขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็จะมีการ run คลิปใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่ support กันนะคะ ขอให้ทุกวันเป็นวันดีๆของทุกคนนะคะ บ๊ายบาย